ความปลอดภัยในการทำงานของคนทำงาน เป็นเรื่องจำเป็นที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจัง และร่วมมือกันสร้างเสริมความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัย ดังพระราชปรารภของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ว่า การสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการเพื่อผู้ใช้แรงงานจะไม่ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพ รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยในการทำงานของนายจ้าง ลูกจ้าง ทั้งในระบบและนอกระบบ จึงได้มอบนโยบาย ต้องทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ น่าท่องเที่ยว และที่สำคัญต้องปลอดภัย ประธานคณะกรรมการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงานพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจึงได้กำหนดนโยบาย ระเบียบวาระแห่งชาติ แรงงานปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 โดยมีแผนแม่บทเป็นกรอบขับเคลื่อนการดำเนินงานหนึ่งทศวรรษที่มุ่งมั่นดำเนินงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ส่งผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน โดยพบว่าอัตราการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง ลดลงจากอัตรา 6.67 ต่อลูกจ้าง 1,000 คน ในปี 2550 เหลือเพียง 3.19 ในปี 2558 และเพื่อให้การคุ้มครองความปลอดภัยแรงงานเป็นไปตามมาตรฐานสากล ประเทศไทยได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 187 ว่าด้วยกรอบเชิงส่งเสริมการดำเนินงาน ความปลอดภัยและอาชีวอนามัย คริสตศักราช 2006 การพัฒนางานด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศยังคงต้องดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการบูรณาการของ 6 กระทรวง ร่วมกันขับเคลื่อนงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย จนเกิดเป็นโครงการ Safety Thailand ขึ้น ดังนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สร้างการรับรู้ถึงอันตรายของสารเคมีในกลุ่มเกษตรกร ผู้ค้าเคมีเกษตร โรงงานผลิตเคมีเกษตร กระทรวงคมนาคม สร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง อาทิ รถไฟ รถไฟฟ้า รถประจำทาง กระทรวงมหาดไทย สร้างฐานข้อมูลผู้รับใบอนุญาตก่อสร้าง เร่งรัดการฝึกอบรมป้องกันอัคคีภัยในชุมชน และองค์กรต่างๆ กระทรวงสาธารณสุข สอบสวนโรคจากการทำงาน เฝ้าระวังสุขภาพเกษตรกร และแรงงานนอกระบบ กระทรวงอุตสาหกรรม สร้างการรับรู้และพัฒนางานความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรม และกระทรวงแรงงาน ตรวจสถานประกอบกิจการ โดยเน้นงานก่อสร้าง อัคคีภัย และสารเคมี สร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัย ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี เป็นต้น ภายใต้โครงการ Safety Thailand มีเป้าหมายร่วมกัน คืออัตราการประสบอันตรายจากการทำงานต้องลดลง การเสริมสร้างความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของคนทำงานให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นในความร่วมมือของ 6 กระทรวง เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2559 ที่ผ่านมา ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธาน และร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย Safety Thailand เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานสร้างเสริมความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดีให้เกิดขึ้นกับคนทำงาน และร่วมสนับสนุนวาระการขับเคลื่อนประเทศไทยให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน